แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเผือกอบกรอบไว้ทานเล่นกันค่ะ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆไปล้างทำความสะอาดเผือกแล้วก็ค่อยปอกเปลือกนะคะ จากนั้นเช็ดให้แห้งแล้วค่อยนำมาหั่นเป็นชิ้นบางค่ะ ถ้าใครสามารถหั่นเป็นชิ้นบางได้แบบเท่าๆกันจะยิ่งดีมากนะคะ เวลาอบก็จะทำให้กรอบได้ทั่วถึงค่ะ ได้เป็นชิ้นบางแล้วก็นำไปเรียงใส่จานนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำมันมะกอกทาลงไปให้ทั่วทั้งสองด้านนะคะ ถ้าไม่มีน้ำมันมะกอกสามารถใช้น้ำมันพืชทั่วไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้เรานำไปเรียงใส่ถาดที่รองด้วยกระดาษรองอบนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะ เราใช้ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แล้วก็ก่อนนำเข้าเตาอบเราจะโรยเกลือสักเล็กน้อยค่ะ สามารถโรยตอนทาน้ำมันทั้งสองด้านหรือด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะ จากนั้นก็นำเข้าเตาอบเปิดไฟบนล่างนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที จะเห็นว่าพอเอาออกมาจากเตาอบแล้วนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่มันไหม้เพราะว่ามันบางนะคะ มันก็เลยไหม้เพราะว่าเราหั่นไม่ได้แบบบางเท่ากันหมดเนาะ ก็จะมีบางชิ้นที่ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาที่กรอบออกก่อนนะ ส่วนที่ไม่กรอบเราจะเอาเข้าอบอีกรอบนะคะ ใช้อุณหภูมิเท่าเดิมเลย ก็ใช้เวลาในการอบไม่นานนะคะ ไม่เกิน ห้า นาที แนะนำให้เฝ้าด้วยนะ เพราะว่าจะไหม้ได้ง่ายนะคะ อบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ค่อนข้างกรอบใช้ได้เลยนะคะ ถ้าใครจะทำในหม้ออบลมร้อนหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันก็สามารถทำได้นะคะ อุณหภูมิใช้ประมาณใกล้เคียงกันเลยค่ะ ส่วนเวลาก็แนะนำว่าประมาณสัก ยี่สิบ นาที แต่แนะนำให้เฝ้าด้วยจะดีมากค่ะ